เรากำลังนั่งเรือไปเกาะเกร็ดกันนะคะ ไปดูสถานที่นะคะที่จะพา พวกเรามาเที่ยวกันนะคะ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนาะมาโฮมสเตย์นะคะ ที่นี่โฮมสเตย์ชื่อว่าโฮมสเตย์บ้านย่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะ ว่าแบบจะสวยงามน่าเที่ยวน่าพักผ่อนกันขนาดไหนเนาะ ระหว่างที่นั่งเรือมานี่ก็แบบอากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างๆเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นบ้านเรือนริมน้ำเนาะ ลมดีมากๆอ่ะ ลมดีมากๆ นะคะ เดี๋ยวพาดูสมาชิกที่มาด้วยนะคะ อ้าว
สวัสดี
มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สมาชิกที่มาด้วย สมาชิกที่มาด้วย
สวัสดีค่ะ
อ่า
แมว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 
เรากำลังไปดูสถานที่จะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะ
ใช่แล้ว ใช่ จะไปโฮมสเตย์บ้านย่าค่ะ
ไปโฮมสเตย์บ้านย่านะคะ
ตื่นเต้นค่ะ ไปครั้งแรกเหมือนกัน
อ่าสรุปนี้ก็ถึงบ้านท่าน้ำบ้านคุณย่าแล้วนะคะ อ่า อันนี้ใช่ไหมคะ ท่าน้ำบ้านคุณย่านะคะ โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ บ้านย่านะคะ โอ้ได้มองมองไปแบบแบบบรรยากาศได้แบบชิล ชิลมากๆนะคะ อันนี้เป็นเรือเนาะ เป็นเรือขนทราย มากันละนะคะ น้ำเป็นระลอกคลื่นเลยนะคะ แน่ เป็นบ้านริมน้ำเนาะ ค่ะ อันนี้ทางเดิน เก๋ๆเลยนะคะ บ้านบรรยากาศบ้านเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ กำลังมาเรื่อยๆนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ที่พัก ตรงนี้เป็นตลาดนะคะ ก็สามารถที่จะ มาเยี่ยม มาชมมาช้อปปิ้งได้นะคะ อันนี้ก็คือหมู่บ้านโอ่งอ่างนะคะ หมู่เจ็ดนะคะตำบลเกาะเกร็ดนะคะ ตรงนี้ก็มีของขายเยอะเลยนะคะ ก็นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ มีของทานนะคะ วิน่าทานมาก แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ สำหรับท่านที่มาแล้วแบบ เอ้ยร้อนไม่มีหมวกมีหมวกอะไรเงี้ย ก็มีหมวกขาย
มีมะกรูดมาสองลูก
โอ้มีขนม อาหารการกินเก๋ๆ
นี่ก็เป็นเมล่าค่ะ
ชมพู่มะเหมี่ยว โลละแปดสิบ เดี๋ยวเจอกันไพรนะคะ มีสมุนไพรพื้นบ้านจ้า ชาวสุขนิยมจ้า
เองทุกอย่างเลยจากปลาแม่น้ำทอดก็มีนะคะ
อ๋อปลูกเองด้วย อุ้ยนี่คือผักหนาม ผักหนามดอง
ผักหนามดอง
ไว้หากินยากมาก ไอ้อัญชัน
ค่ะสิบบาทเองค่ะ
สิบบาทเองอ่ะ
นี่ปลาแม่น้ำทอดนะคะทอดเองทำเอง
ปลาแม่น้ำทอด อ้าวนี่ โอเก๋เก๋
ทานได้เลย
อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอะคะ
เป็น
อันนี้
เป็นฝักของอัญชันเผื่อใครอยากเอาไป
เม็ด ค่ะ
อ๋อเอาไปปลูก
ปลูก
ค่ะปลูกง่ายค่ะ
อ๋อ อะไรอ่ะ
<laughs> เมอแรง แต่ว่าเขาทำออกมาสวย เมอแรงหน้าตาดี ชีสพาย เบเกอรี่ตามเราไปทุกที่มาแวะทานอาหารกลางวันกันที่เตี๋ยวอิงน้ำนะคะ สุดยอดบรรยากาศ ค่ะ
เส้นเล็กสองแล้วก็แล้วก็บะหมี่หนึ่งแล้วก็ผัดไทยกุ้งสดใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวผัดปลาร้าใช่ไหมคะโอเคค่ะ
เอาน้ำอะไรกันคะ
น้ำอะไรดีคะ
มีเก๊กฮวยมะตูมกระเจี๊ยบลำไยอัญชันมะนาวอัญชันน้ำ
อันนี้สงสัยต้องกินของน้ำหวานอ่ะไม่เอาใช่ไหมคะ
คือผัดไทยกุ้งสดนะคะ น่าทานไหมเอ่ย อุ้ยใส่ใส่ไอ้หัวกาบหัวปลีมาเนาะ เก๋มากเลย น่าทานอ่ะ น่าทาน มาทานด้วยกันจ้า ผัดปลาร้านะคะ เป็นเมนูที่ร้านนี้ก็ดูน่าทานนะคะ แต่ถ้าใครจะสั่งต้องขอบอกว่า
นานมาก
นานมากนะคะ
กินก๋วยเตี๋ยวไปเถอะ
ลองดูนะคะว่าท่านอื่นเนี่ย
ถ้าหิวมาจะจัด
ทานกันหมดแล้วนะคะ จนเขาเลิกกินกันแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งได้มานะ ดังนั้นถ้าใครมานะคะ ข้าวผัดปลาร้าเป็นเมนูที่ ควรพึงสังวรถ้าคุณหิวมาก
ค่อยย้อนกลับมา พอเรากลับมาไปเรื่อยๆเนี่ยจนส่วนข้างหน้าเราก็จะเริ่มย่อย พอย่อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปนั่งพักที่บ้านหินสูง แล้วก็ถ้าเราเหนื่อยเราก็กลับแต่ถ้ายังไม่เหนื่อยเราก็เดิน
ราคาไม่แพงเนาะ เนี่ยพระพิฆเนศพ่อปู่ฤาษี ชา
นะเอาด้วย <laughs> เดี๋ยวไปขโมยรูปพี่
อ่าฮะ ก่อนนะคะ ชาหอมทีเนาะ ร้านนี้ นะคะ
เย็นอ่ะ ไอ้น้ำเหรอ
เริ่มจาก
อันนี้มันจะเป็นกาแฟนะคะกับส้มนะคะก็จะแยกส่วนกันอันนี้แล้วก็ข้างบนเขาจะเป็นส้มชิ้นๆแล้วมีดอกไม้เก๋
อือฮึชิมชิมค่ะกินค่ะ
อือหือ อร่อยอ่ะ เลิศมากอ่ะ
เมนูนี้คือ
เมนูนี้คืออะไรคะ <laughs> กาแฟ
กาแฟส้มสด
กาแฟส้ม ส้มสด อันนี้คือ
signature ของร้านชาหอมร้านชาหอมทีประจำเกาะเกร็ด
อร่อยมากอร่อยมากอ่ะอือ
เกาะเกร็ด
มันมีความอมเปรี้ยวอ่ะ แล้วก็
อันนี้แล้วแล้ว
ใช่ แล้วมันก็จะมีกาแฟเข้าไปด้วย แต่ว่ามันจะแบบละมุนอ่ะ ต้องกินเลยค่ะ เลิศมาก อือหือ
อันนี้เป็นสมูทตี้สับปะรดนะคะของร้านชาหอมที คือโอเคละสมูทตี้สับปะรดเนี่ยหลายท่านก็เคยทานนะ แต่ว่าวันนี้คือมีการแบบ เขาเรียกจัดจานนะ อันนี้ก็คือจัดหน้าแก้วสวยงามมากค่ะ หน้าแก้วด้วยดอกไม้นะคะ ทานด้วยกันค่ะบ่ายๆแบบนี้เนาะมาเย็นๆกันค่ะ อันนี้เป็นมัทฉะกับส้มสดนะคะ อ่ามัทฉะจะอยู่ข้างบน แล้วก็น้ำส้มคั้นสดๆอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างบนก็มีท็อปปิ้งแต่งหน้าเก๋ๆนะคะ ด้วยดอกไม้แล้วก็ส้มสดนะคะ เวลาจะทานเราก็คนนิดนึง แล้วก็ดูด สบายๆ เย็นๆ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำค่ะ
พูดเลย
อาจารย์เอกำลังแบบ ตื่นเต้นมากนะคะ
ตื่นเต้นมาก คือมันน่ากินมาก คือเคยเห็นแล้วอยากกินอ่ะเออแตงโมปลาแห้ง
แตงโมปลาแห้งกับเมนูที่ชื่อว่ามาห่อเนาะ
ใช่
กับชาหอมๆในตอนบ่าย
อร่อยมากใช่ แล้วอันเนี้ยน่าทานมากเก๋มากแล้วแล้วไอเนี้ยอร่อยมากกาแฟ
เก๋ไหมเก๋ไหม อ่าแล้วเอกจะรู้ว่าทำแบบนี้อร่อย
พอมา รู้สึกว่าสดชื่นอ่ะพอมันมันเป็นการกินกาแฟที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสดชื่น
นะ
มันเลิศมาก
เปรี้ยวเปรี้ยว ขม
ใช่มัน
ฝาดนิดๆตัดกันแล้วแบบ
ใช่ค่ะ
perfect
มันมีความขมแต่พอเรากินเข้าไปปุ๊บพอมันเป็นส้มตามไปอะค่ะมันก็จะมีความแบบ แบบชื่นใจ
นี
เราต้องจิ้มคู่กันเหรอคะ
่ อ่ะ มาใช่ค่ะ
อืม
มาห่อนี่ก็ทานก็คือเขาจะมี คือว่ามาได้กินแล้วแบบ นะ
ต้องวิ่งแล้ว
แบบดีดเลยอะค่ะดีดดีดเป็นไงรู้สึกดีดไหม
อร่อย
คือเขาถือว่าตอนบ่ายเนี่ยบางทีก็แบบซบซบเซาเซาซึมซึมเนี่ยพอได้นี้เข้าไปในดีดฮะดีด เมื่อก่อนเราไม่ต้องพึ่งยามา
อืม
กินเนี่ยมาห่อ แล้วก็อันนี้ถูกกับช่วงอากาศร้อน แตงโมกินกับหน้าปลาแห้ง
แตงโม
หน้าปลาแห้งเราก็มีหอมเจียวเยอะๆแบบนี้ใช่เลย นะคะ
ชื่นใจค่ะ
มาห่อเราก็ทานกับพวกชาเนาะชาหรือว่ากาแฟส้มสดเมื่อกี้เป็นไง
ใช่ค่ะ
มันจะเข้ากันมาก
ชื่นใจ
พี่เอกพี่แพรก่อน
วันนี้นะคะ <laughs> วันนี้ก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้
การรีวิว การรีวิวย้อนไปใช้ชีวิตสมัยก่อนค่ะ ก็คือก็จะนั่งพัดโบกแล้วคุยกันเช่นหมากอันนึง <laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะ เวลาคุยเมาท์มอยหอยสังค่ะ
อันนี้ อันนี้คือเช่นหมาก
<laughs> เช่นหมาก หลังจากที่เราแบบว่า
<laughs> รัดกันละเนระนาดไปแล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างสลายไปแล้วค่ะเราก็จะมานั่งเย็นๆแล้วก็นั่งคุยกันเมาท์มอยหอยสังนะคะ พัดอันหนึ่งชื่นใจ
อ่า ชื่นใจ
รีวิวค่ะเหมือนสมัยคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เรา
อ่าตอนนี้เราแวะมาให้อาหารปลาเนาะที่วัดไผ่ล้อมนะคะ
เราให้อาหารปลา ขนมขนมเนี่ยขนมปังนิ่มมากถ้าได้นมข้นหวานคงจะดี
ขนมปังนิ่ม
ขนมปังนิ่มมาก
ปลาเยอะมาก แล้วก็เป็นเป็นเป็นปลาที่แบบอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานี่เองเนาะซึ่งแบบ
อุ้ยปลา ใช่ค่ะ
ทีนี้ที่วัดนี้มีคนมาให้อาหารเขาเขาก็เลยแบบมาอยู่กันเยอะ
ให้กินเยอะๆ ให้อ้วนๆนะคะ มาใช้ชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ เงี้ยว เงี้ยวปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่ะ
เนี่ยค่ะ
พูดอะไรกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ค่ะ วันนี้นะคะก็มากิจกรรมนะคะ ที่เรามาเที่ยวกันในส่วนของเกาะเกร็ดใช่ไหมคะอ่า แล้วก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้ให้อาหารปลานะคะ ซึ่งแบบตรงตรงนี้จะมีร้านค้าตลอดทางเลย
อืม
แล้วก็อันนี้เราแวะให้อาหารปลาแล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ตรงนี้คือปลาเยอะมาก แล้วก็
อุ้ยอุ้ย
เย็นนะคะ ตรงนี้เย็นนะ
มันมาตุ้มๆเลย
ค่ะ เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะเทอีกนะคะ เดี๋ยวจะเอาอาหารขนมปังให้อีก
อ่ะ
ขนมปังเนี่ย
โยน
ถ้ามีนมข้นหวานด้วยก็จะดีนะคะ <laughs> จะกินเอง
ปลาปลาชอบนมข้นหวาน
ปลาชอบนมข้นหวาน หรือไม่ก็น้ำแดงแล้วก็เอาน้ำแข็งป่นใส่นะคะ
อ่า
แข็งใส่กันไปเลย
พัดของเกาะเกร็ดนะคะ เป็นพัดที่เย็นมากนะคะอ่ะรีวิวกระเป๋าแมวค่ะ กระเป๋าผ้านะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใบใหญ่มากนะคะ เป๊ะมาก
มาก
ไฟมันดับ หาไฟแช็กจุดไม่เจอที่หนูส่งจตุจักรจะเป็นเตาจังหวัด ถ้าคุณพี่ไปที่ศาลากลางจังหวัดหรือไปหน่วยงานต่างๆ
อืม
เขาจะมีเสริมไว้ที่โต๊ะแทบทุกคน
ไม่ อยู่ยังไงไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
เนื่องจากว่า
อ๋อ
เขาเปรียบเทียบว่าอันนี้เป็นภูทุเรียนบนความอุดมสมบูรณ์
อืม
ส่วนฐาน
อืม
แค่จุดเดียวกับด้านบนนี่แหละค่ะนะ
อืม
ไม่มีใครปั้นแล้วนะคะ ถ้าไม่มีใครปั้นเดี๋ยวขอคุณครูเด็กพักดื่มน้ำก่อนนะคะนะ
ค่ะ ตรงนี้ มาดูเป็นโรงปั้นนะคะ
ถ้าใครปั้นก็ได้ต่อ
ใช้แกลบเหลืองๆอะค่ะ เผานะคะ ก็จะได้สีดำนะคะ แต่ถ้าเผาธรรมดานะคะ เผาถ่านธรรมดาก็ได้สีแดงนะคะ อืม แล้วก็เศษแกลบถ้าเกิดมาเผาก็จะได้เป็นสีเทานะคะ อ่า นี่คืองานปั้นนะคะ กำลังปั้นอยู่ ปั้นสิ่งนี้นั่นเองนะคะ เป็นฝา ค่ะ อันนี้เป็นที่ เป็นที่โรงงานเนาะ โรงงานที่นี่แบบดินดี นี่ค่ะ นี่เป็น เป็นดินของเขาเองเลย ดินเหนียวคุณภาพสุดๆนะคะ ขึ้นมา ที่นี่คือพระมหารามันเจดีย์นะคะ Infinity Unplug Bar นะคะ อันนี้เป็นนั่งทานกาแฟชิลๆริมน้ำแล้วมองไปแบบนี้นะคะ เอาไว้มาเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะ ตอนนี้เราเดินเที่ยวเลาะชมเนาะไปรอบๆเกาะเกร็ดนะคะ ก็จะมี เอ่อ บ้านชาวบ้านอยู่เต็มสองข้างนะคะ แล้วแต่ละบ้านเนี่ยก็
แต่งบ้านตัวเองสวยน่ารักเนาะ ค่ะ อืม เนี่ยมะเนี่ยมะพร้าวเนี่ย อันเนี้ยพี่พี่เคยดูงานเขา เป็นบอนไซมะพร้าวเอ๋เนี่ยค่ะเนี่ยคืองานงานบอนไซมะพร้าว เนี่ยเรามาเห็นกับตาเก๋มากบอนไซมะพร้าวเนาะ ค่ะ อันนี้บอนไซมะพร้าว สวย อันนี้เป็นก็ไม้หัวไม้อะไรเนาะเล่นกัน ก็มีทำต้นไม้ขายนะคะ แล้วก็มีร้านขายอาหาร ชีวิตชุมชนวิถีชาวบ้านเลยนะคะ
เช่าจักรยานนะคะ ไปเที่ยวรอบเกาะนะคะ เป็นร้านของชำสมัยเก่าๆ <laughs> นะ โอ้ยมีร้านขายของเล็กๆน้อยๆตลอดสองข้างทางนะคะ น่าเดิน น่าเดินมากนะคะ ก็ร่มเย็นดีมาก ไอ้ย่า
อ่า ตรงนี้มีปิ้งย่าง อร่อยๆ แล้วก็นั่งทานกันตรงนี้ เก๋มาก ชื่ออะไรเอ่ย
บ้านดำประนดนะคะ เรากำลังจะไปที่บ้านดำกันนะคะ
นะคะ เรากำลังจะไปที่บ้านคุณพระสิงห์นะคะ ชื่อว่าบ้านดำประนดนะคะ ก็มีกาแฟแล้วก็มี ขนมเค้ก แล้วก็มีธรรมะดีๆอยู่ที่นั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมองลงไปเห็นไหมคะ ไม่มีขยะเลยแบบเก๋มาก แล้วเป็นหมู่บ้านที่แบบสะอาดมาก มีมิตรจิตมิตรใจอะไรอยู่ที่นี่มากมายนะคะ ชาวบ้านก็ใจดีเนาะแบบเดินไปตรงไหนแบบหลงๆก็
อุยตายเจอแล้วนะคะ บ้านดำประนด เรามาถึงแล้ว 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 มีต้นมะเหมี่ยวใหญ่อยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป้าหมายของเรา ที่นี่นั่นเอง คือจะบอกว่าแบบเนี้ยเต็มโต๊ะมากนะคะ อันนี้คือแบบส่งวิดีโอให้ดูว่าระหว่างปุ๊บปั๊บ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 กันอยู่ในตอนนี้นะคะ โอ้โห สะดุ้งดุ้งปุ้มปุ้มปุ้มอันนี้อะไรนะ คาปูชิโน่เหรอ
คาปูค่ะ
คาปู มอคค่า อันนี้เค้กส้มหรือแครอทอะ
เค้กส้ม
เค้กส้ม
เค้กส้มเขาแนะนำเลย
อันนี้เค้กแครอท
เค้กแครอทแนะนำ
อันนี้พานาคอต
เขาแนะนำว่า
เลย
ต้า
พานาคอตต้า
อันนี้ชาลาเวนเดอร์
และนี่ อ๋อ พลังงานชาลาเวนเดอร์เหรอ
อันนี้อนาคอนดา <laughs> อนาคอนดา
<laughs> อันนี้ก็
อื้อหือมีความละมุนเลยดีไหมอ่ะ
เป็น เอ่อ ส้มกับ
ที่ดูเนื้อเค้ก
เอสเปรสโซ่เนาะ เอสเปรสโซ่ช็อตหนึ่งนะ
ไม่อยากจะพูดเลย
หลังจากที่มาเที่ยวเกาะเกร็ดอะมาเยี่ยมชมอะหนึ่งวัน
เป็นยังไง
ตอนเช้ารู้สึกยังไง แล้วตอนเนี้ยเป็นยังไงอะอยากให้เอ๋เล่าให้ฟัง
เอาถ้าถ้าก่อนเข้ามาก็ไม่ได้คิดอะไร <laughs> ตอนแรกก่อนมานะคะยังไม่ได้คิดอะไรแต่พอมาถึงแล้วอ่ะสิ่งที่เราเห็นคือคืออย่างแรกมันก็จะเป็นอีกที่ที่เราเองเราเป็นคนนนท์เราก็ก็ไม่ได้มาแต่ว่าพอเรามาผ่านทุกๆที่เลยตั้งแต่เช้า
อืม
อ่าเรากลับรู้สึกว่ามันเป็นการจ่ายเงินที่อิ่มใจอ่ะเหมือนเราเจอ
อืม
มันเหมือนเข้าไปตามมันเป็นวิถีของคนที่นี่ค่ะแล้วก็เขาต้อนรับดีมากเขาต้อนรับดีมากเราก็เรากลับรู้สึกแบบ
อืม
คืออยากซื้อทุกร้านเลยอะแล้วมันเหมือนกับว่าการมาเที่ยวของเราอะมันไม่ใช่แค่เราแค่เราอิ่มใจอะค่ะมันเหมือนกับเออมันมันเกี่ยวกับในท้องถิ่นอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนหลังจากโควิดมาแล้วมันทำให้คนอื่นๆอะเขามีกำลังใจในการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรารู้สึกเลยอะรู้สึกว่าเป็นการจ่ายเงินที่ ที่รู้สึกอยากจ่ายอะเออแล้วเรารู้สึกอิ่มอะค่ะคือมันอิ่มอิ่มทั้งขนมอาหารทุกสิ่งอย่างด้วยแล้วก็อิ่มใจด้วยเพราะว่าของกินตลอดทางแต่เอาจริงๆนะคิดว่าทุกคนเหมือนกันอะถ้ามาที่เนี่ยค่ะจะรู้สึกเลยว่าแบบ
อ่าฮะ
เฮ้ยมันมันมีความสุขเนาะมันเหมือนเข้ามาเป็นวิถีชาวบ้านอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยทุกๆคนน่ะค่ะต้อนรับดีมาก อยากอยากให้ทุกคนมาคือตอนแรกไม่เคยคิดน่ะแต่พอมาแล้วแบบเออเฮ้ยดีก็ทุกคนพูดเหมือนกันน่ะบอกว่าเฮ้ยแปลกเนาะเราจ่ายเงินน่ะแต่เรากลับกลับรู้สึกรู้สึกอิ่มใจในการจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันดีอะ
อืม อ่า ให้จ่ายจ่ายจ่ายแต่รู้สึกว่าได้
ใช่ ใช่เรารู้สึกว่าได้เราได้เราได้ของก็ไม่แพงด้วยนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราเราต่อยอดให้กับคนอื่นๆอะค่ะอย่างนี้เราเดินผ่านเนี่ยร้านทอดมันหนอกกะลาคุณป้าคุณลุงขายคุณตาคุณยายคืออยากซื้ออยากซื้อทุกร้านอะแล้วก็ของอร่อยหมดเลยนะคะอาหารตั้งแต่ทานมาเลยตั้งแต่เช้าอะอร่อยหมดเลย
อืม นะ
ใช่
อร่อยแล้วคุณภาพดี
ใช่ คุณภาพดีดีจริงๆค่ะแล้วก็แล้วก็สิ่งที่เรามาเราอาจจะคิดว่าเฮ้ย
อ่า วัดวัด
อืม
อืม
มันเหมือนเราไม่เคยเห็นกันนะอาสมมุติว่าเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราอยู่นนท์เฮ้ยแต่มันก็ไม่ใช่วิถีแบบที่เราอยู่อะเออ
อ่าไม่เคยเห็นใช่ อ่าฮะวันนี้ข้ามมาเกาะเกร็ด
แต่ว่ามันดีใช่ดีเนี่ย
นะ อ่าให้สามคำ
ค่ะ
สามคำกับวันนี้
สามคำกับวันนี้ก็อยากมาอีกอะ <laughs> อยากมาอีก
<laughs> อยากมาอีกละ
และอยากพาทุกๆคนมาแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมานะอยากพาทัวร์คือดีมาก
เอ้ยอันนี้ อันนี้สิบคำละ
ใช่อะค่ะ <laughs> คือใช่ๆชอบค่ะ
<laughs> โอเคสามคำอยากมา
อยากมาอีก
อีกโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ